เออ ฮะ เออผมไปเขียนกีกีติดต่อนะครับโอเคจ้า มุบ ปุ๊บ ปุ๊บ ได้ยินบอ จะตีกับไม้แล้ว ไม่ ไม้มันหลุดขึ้นขึ้นลงลง ฮัลโหลได้ยินเปล่า แต่กล้องเห็นกูป่ะเนี่ย กล้องเห็นกูเปล่ากล้อง กล้องเห็นกูเปล่ากล้อง กล้องเห็นกูเปล่า กล้อง กล้อง ดูจบไลน์แล้วก็ไปแก้ไปเดี๋ยวเถอะ ไม่กู ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงไม่หรือเสียงคนดังครับแต่เสียงเกมดังมาก ฮัลโหล ฮัลโหล แป๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล กล้องเห็นงับกล้องเห็นก็ปกติแหละอันนี้ดูได้ ฮัลโหลที่รู้ว่าได้ยินเสียงไหมอ๋อเสียงปรับได้แล้ว ฮัลโหล แต่น้ำไม่ติดกล้อง หน้าไม่ติดกล้อง ข้อเสียของมือถือ กล้องมันอยู่ข้างนิ้วพอดีมันจะไปเห็นได้ไงวะเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล เอ๊ะอวตารกูจับดิอายโอ <laughs> ได้ยินสักที <laughs> โอเควันนี้ก็ เล่นเกม เพื่อนเก่าเพื่อนแก่เฮ้ยกล้องจับหน้ากูป่ะเนี่ยตัวก็ของก็กระตุกตามนั้นแหละ รอมีโทรศัพท์เครื่องใหม่ก่อนนะ รอก่อนนะ น็อตย่อยจี เสียงเกมหรือเสียงอะได้ยินอยู่แล้วอ๋อได้ยินอยู่แล้ว โอเคได้ยินอยู่นะ กดอะไรไม่รู้ Hell อะไรคือ Hell อ๋อ Hell วิธีเล่น ไม่ได้เล่นนานเลยตั้งแต่ชาติโกโกติกาจำได้ว่าเองอะเล่นเป็นทุกภาคเลยยกเว้นภาคที่มันไม่มีอะไรไม่รู้เดินไปเดินมา นั่นแหละ จุดอ่อนของเราคือเวลา เราเป็นคนชอบอันเนี้ย ถึงเวลาแล้วล่ะ ฮะ ทุกอย่างปกติดีใช่ไหมลูก อวตารมองหน้ากู มองหน้ากูไว้อวตาร ตัวละครไม่จับหน้าตัวเอง โอเคได้ละ มันต้องปรับเป็นอันนี้ใช่ไหม แต่ไม่ ก็ใช้ได้แหละ ก็ใช้ได้ ถ้ามัน มีซื้อเครื่องใหม่เถอะก็ มีเหตุผล แต่เครื่องนี้มันมีแบบ งงงงงาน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 เยอะ งานเยอะมันก็เลยกระตุกนิดหน่อย แต่พอเล่นได้มั้ง เอ้ยอวตารมองหน้ากู ตัวตีครับ โอเค ให้อวตารแบบ ไม่จงไม่จับหน้ามันก็ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นเลย สงสารตัวเอง โอเค เกมก็เคลื่อนไหวดีปกติสินะ เป็นพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะมันคือครั้งแรกของเราที่เราได้พูดอย่างจริงจัง <laughs> อย่าง พูดอย่างเป็นกึ่งทางการ <laughs> นะสภาพเราเรียนภาษาไทย <coughs> hard เล่นโหมด hard เลย มาเข้าก่อนเคยเล่น easy hard อ้าวคิดว่าหนังสือมันจะเยอะกว่านี้แม่ง โอเค เราจะเริ่มไปทางไหนก่อนดี กล้องมึงสะบัดเร็วมากๆแม่ กล้องมึงสะบัดเร็วสะบัดเร็วมาก ลดเลยลูก ซื้อคอมเถอะ มีคอม อ่ะแล้วกูได้มาจากเกม มีคอมนะ มีคอมอยู่ แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ผล เพราะว่าคอมไม่มีไมค์ <laughs> ไม่มีไมค์แค่ต้องซื้ออะไรนู่นนี่นั่นนู่นนู่นนู่นนี่อีกเปลืองตังค์ โอ้อันนี้ก็อืดไปลูก ปรับก่อน โอเค วันนี้เราก็จะมาหาเพื่อนเก่าครับ มาหาเพื่อนเก่าแล้วก็ปล้นบ้านเลยแม่งเลย เราเป็นเพื่อนที่ดี <coughs> ขอไอหน่อย ช่วงนี้แบบ ดื้อ กินแต่น้ำเย็น <laughs> ช่วงนี้ข้าพเจ้าดื้อมากกินแต่น้ำเย็น โอ้ ลืมชวน เว้ยเพื่อน มันเล่นเราเลยเหรอวะ กูเดินถอยหลังก็ได้วะ ถ้ามึงจะไม่ให้กูมองหน้าขนาดนั้น เราบอกว่าจะวิ่งใส่ผีใช่ไหม มาแน่ใจ <laughs> ทำไมคอมเมนต์มันหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ให้รอให้กูอ่านเลย เฮ้ย คอมเมนต์ โอ้มึงยังหนังสือ วันนี้เรากำลังเล่นเกมสเตนนีน่า ความจริงแล้วอ่านว่าสเลนีน่านะ แต่เนื่องจากไม่ได้เล่นนานแล้วแม่งติดอ่ะ ก็เลยเรียกว่าสเตนีน่า เพื่อนเก่าเพื่อนแก่สมัยข้าพเจ้ายังไม่เคยวาดรูปแล้วก็นั่งติดเกมกลัวผี เสียงเกมกับภาพไม่สมดุลอะครับอ๋อไม่สมดุล ก็ เฮ้ยทำไมมันแรงจังเลย มึงแรงมาก คือปิดเสียงเพลงไปแล้วอะ และเสียงคนพูดด้วย ฮัลโหล กูว่าน่าจะมีปัญหาที่กูแล้วแหละ สวัสดีหลาย สวัสดีครับรุ่นพี่ พี่ครับ โดเนทผมหน่อย ตอนนี้เรามีปุ่ม donate แล้วก็คือ donate easy ทำให้เราการ donate ของเราง่ายขึ้น ใช่ไหมเพื่อน มึงไม่ออกมาคุยกับกูเลยเหรออ่ะ โอ้ย สนใจ donate ก็ใต้ล่าง คำอธิบายเลย เปิดล็อกประตู กูไม่อยากจะเชื่อเลย แหละหนังสือกู นี่กูหลอกเปิดเข้าห้องนี้ฟรีเหรอ โอ้ย แล้วยังฝืนเล่นต่อไปเนาะ เน็ตกระตุกพระเจ้า น่าจะผิดที่กูแล้วล่ะสภาพนี้ แต่ทนทนดูไป แต่พอมาดู สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอดเลย ขนาดเน็ตขนาดเกมกากๆแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่เกมกากๆขอโทษ ขนาดเกมแบบแนวนี้มันยังกระตุกได้ขนาดนี้ สวัสดีคุณต้นไม้ คุณต้นไม้เข้ามาในดูด้วย เข้ามาดูด้วยเหรอ เขินจัง <laughs> เขินจังเลยมีอยู่ยูทูบเบอร์สองคนเข้ามาดู หนังสือกูอยู่ไหน ตอนแรกคิดว่าแบบว่ากด hard แล้วหนังสือจะให้เราเก็บเยอะขึ้น ที่ไหนได้เท่าเดิม แค่สเลดีน่ามันดุขึ้น ขอโทษทีไม่ได้เจอนาน งอนใช่ไหม สรุปกู โอ้หนังสือ หนังสือ หนังสือ หนังสือวาย หนังสือวาย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ กูยังไม่เห็นหน้ามาเลย ประตูบ่เปิด ประตูบ่เปิด ต้องจ่ายกุญแจ อ๋อจำได้ละ อันนี้เคยเล่นนะ แปลว่าจะเป็น แต่ว่าเราเคยเล่นนะ แต่มันเป็นโหมด easy ฮะ